คือเหมือนกับว่ามีแฟนแล้วแบบมีเซ็กกันแต่ว่าหนูเป็นคนเซ็กจัดอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาชอบแอบไปช่วยตัวเองอย่างเงี้ย
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีครับ
คุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับคุณเออายุเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ
อายุยี่สิบสี่ค่ะ
คุณเอปรึกษาคุณหมอได้เลยครับ
คือเหมือนกับว่ามีแฟนแล้วแบบมีเซ็กกันแต่ว่าหนูเป็นคนเซ็กจัดอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาชอบแอบไปช่วยตัวเองอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเขาจะเขินอายไม่ไม่ค่อยกล้ามีกับเราเหรอ
ใช่ค่ะใช่
รู้ได้ไงฮะไปจับได้เหรอ
จับได้ค่ะ
อื
โอ้โห
ม
ถ้า
คือจับได้เหมือนว่าหนูมีลูกแล้วคือช่วงนั้นมันเซ็กมันหายไปเหมือนว่าเราห่างกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสงสัยก็เลยจับได้
จับได้เพราะว่าช่วยตัวเองนี่ก็น่าสงสารแฟนกันนะฮะ
อืม
คือคือก็ไม่น่าจะว่ากัน
ใช่ใช่
เพราะว่ามันก็แหม มันมันนะมันมันเป็นช่วงเวลา
<laughs> อ่ะแต่ก็
สั้นๆที่เราจะดูแลตัวเองบ้างนะเฮ้
ทำตาม
แต่ก็เข้าใจคุณเอ
อ
สัญชาตญาณน่ะ
ในความหมายคุณเอคือว่าช่วยตัวเองแต่คือไม่มายุ่งกับเราเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกเพิ่งจะเก้าเดือนค่ะ
อ่ะทีนี้ที่คุณเออยากปรึกษาพวกเราคือเรื่องอะไรครับปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไรครับ
หนูอยากทราบว่ามันเป็นที่หนูหรือว่าเป็นที่เขาเขาติดช่วยตัวเองแล้วเหมือนกับว่าหนูพยายามปรึกษากับเขาแล้วคุยกับเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าก็ตกลงกันดีๆแต่คือเขาก็ยังทำอยู่
เออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นปัญหาเนาะแต่ว่าผมเจอเรื่องแบบนี้มาหลายคู่เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ถามว่าเรื่องช่วยตัวเองเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหละครับมันก็เหมือนเรื่องกินข้าวเรื่องนอน
กินแปรง
อืม
เรื่องแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บังเอิญไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยครับคือแต่ละคนเนี่ยจะมี
ฟัน
background ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนาะเรื่อง
อืม
ครับ
เรื่องการช่วยตัวเองเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าแฟนเราช่วยตัวเองเขาไม่รักเราหรือเปล่าหรือเราไม่ไม่เร้าใจหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าเงี้ย
อืม
ครับ
มันไม่เกี่ยวกันนะมันไม่เกี่ยวกันบางคนเนี่ยอย่างเช่นตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนที่ติดช่วยตัวเองอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ช่วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จังหวะเรารู้ความแรงรู้
ครับ
อืม
ความถี่ในการ stroke อย่างเงี้ยบางคนก็จะติดตรงนั้นนะกลายเป็นว่าพอช่วงที่มีแฟนเนี่ยก็ยังคงแบบไม่เร้าใจ
อืม
อืม
เท่ากับการทำด้วยตัวเองอยู่ดีนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งบางคนอาจจะติดแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยช่วยตัวเองแบบคือกำหนดเวลาได้ไงแต่พอมีเซ็กส์ปุ๊บมันต้องแบบเล้า
อืม
หลายอย่างเนาะ
โลมกันต้อง
ขั้นตอน
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ
อืม
background ของแต่ละคนครับถ้าสมมุติว่าการช่วยตัวเองเนี่ยถ้าเราจะไปมองว่าเอ้ยมันไม่ดีหรือเปล่าแบบคือเราไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจอาจจะไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่ตรงนี้อยากให้เปิดใจแบบ คุยกับเขาให้ดีๆนะครับจริงๆผมว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนผมยกตัวอย่างเช่นการกินมาม่าและกันการทำมาม่ากินอย่างเงี้ยถามว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีคนทำกับข้าวให้เรากินตลอดเราไม่เคยจะต้องแบบอดต้องอยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ถามว่าบางวันอยากกินมาม่าแบบเร็วๆแบบไม่อยากรอใครทำอาหารให้กินไม่อยากออกไปซื้อได้ไหมก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาครับมันอยู่ที่การเรียนรู้กันนะครับส่วนเรื่องที่แบบว่าถ้าความต้องการที่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องคุยกันอาจจะต้องแบบหันหน้าเข้าหากันนะครับ
อืม
ครับ
แต่
ครับ
อืม
ถ้าคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเป็นประเด็นจริงๆเนี่ยผมว่าทั้งคู่จูงมือกันไปหาหมอก็ได้ครับบางทีให้หมอเขาคุยกันดูว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหายังไงซึ่งบางครั้งเนี่ยเรื่องที่
อืม
อืม
เกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายชายอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าฝ่ายหญิงอาจจะแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนเนาะ ทั้งทั้งพี่ๆตรงนี้ทั้งผมเองแล้วก็หลายๆคนเนี่ยการช่วยตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักแฟนหรือว่าเราไม่
ครับ
ใช่ใช่
อะไรนะแต่แต่มัน
อืม
คือมันแล้วแต่ช่วงจังหวะจริงๆอะครับบางครั้งแบบเบื่อๆไม่ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ อืม
เบื่อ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 
อืมว่างๆ
เบื่อ
คำค
คำคำ
อืม
ๆเบื่อว่างๆ
ไอ้เนี่ยถ้าไอ้โบจะบี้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 แล้วเพลิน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 แล้วก็ไปซะล็อกห้องซะหน่อย
อา <laughs> แม่งรู้ละเอียดเสียด้วย
เราเราเห็นกันมาทรงอะเออเอาจริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปลุ่มล่ามบ้านคุณเอแต่ว่าไม่ต้องไปตามจับอะไรเขาหรอกไม่ได้แปลว่าแบบไม่ได้รักหรือว่าไม่ไม่พอใจกับเซ็กอะไรคนละเรื่องฮะ
<laughs> อานึกออก ครับ จริง ครับ
ยังไงแล้วมือของเราเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดมัน
อ่า
อืมโตมาด้วยกันน่ะ
อืม
โตมาด้วยกันใช่
อืม
ผ่านอะไรมาด้วยกันนะ
จริง อย่าไปคิดมากคุณ
คุณเอคุณเอเพิ่งมีลูกด้วยนะลูกก็เก้าเดือนบางทีผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยแล้วอะ
เออคนเอ ใช่ อืมอืม
อืม
ใช่ไหมแล้วเราจะไปซ้ำคุณอีกอย่างเงี้ยมันก็
อืม
อืม
ก็ก็สงสาร
ใช
ไม่ใช่ว่า
ไง
่ใช่
ไม่รักนะแต่
ใช
ใช่
ก็แบบความ
่
แต่เราก็มีวิธีอย่างอื่นที่จะจัดการเรา
เป็นห่วงอะ อืม
แต่จริงๆผมมีวิธีนะในการคลี่คลายเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
ยังไงวะ เออ ยังไง
คือผู้ชายที่ช่วยตัวเองเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
อย่างแรกเลยคือเขาจะไปตรงไหนก็ได้เขาจะอยู่กับใครก็ได้
อ่าอ่า
อืม
นั่นแหละถ้าคุณเอหาตรงนี้เจอว่าเขาไปไหนเขาทำอะไรเขาชอบอะไรถ้าเจอตรงเนี้ยผมว่าเรื่องนี้หายเลย
อืม อื
อ๋อแล้วสนองเขาตรงนั้นเหรอ
ม
ใช่
ซึ่งก็ต้องคุยกันอะเนาะ
อ๋อ เออมัน
ใช่
ใช่ไหม
ต้องคุย
ทีนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่าเขาไปไหน
เออเออเออ
เขา เขาอยู่ดาดฟ้าตรงไหนหรือว่าเขาให้คนนั้นใส่ซีทู
<laughs>
คือ
อะไรเอออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยไงต้องค่อยๆถาม
นั่น
คุณเออาจจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเลยเหรอ <laughs>
มันต้องทำจังหวะ เออ
อ่ะถ้าเกิดถามต้องไม่ว่าเขานะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ถ้าคุยแล้วต้องไม่ว่าเขาโอเคได้ระเบียงเริ่ม
อ่า
เออ
อ่าก็ว่ากันไปอ่า
อะไรอย่างนี้เลย
เรื่องของอ่าช่วยตัวเองเนาะเหมือนเรื่องแบบ Facebook ไอ จี หรืออะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันคือบางครั้งอะเรารู้ว่ามันไม่ได้มีความลับอะไรหรอกเราก็
อืมอืม
อืม
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรตรงนั้นเนาะแต่ส่วนตัวผมอะผมจะไม่ชอบให้ใครมาดูว่าเอ้ยเราโพสต์อะไรเราคุยอะไรอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่มันไม่มีความลับอะไรเลยนะมันไม่มีอะไรเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าเอ้ยอันนี้เหมือนออกตัวนะเหมือนออกเหมือน
<laughs>
เอ๊ะอะไรอยู่ดีๆก็หักมาเรื่องอะไรเออ
เออ <chuckles>
ลองดูนะคุณเอวันนี้ก็น่าจะความเห็นค่อนข้างตรงกันนะอย่างที่คุณหมอบอกมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้
อืม เนาะ
ใช่มัน
เออการช่วยตัวเองไม่ใช่คนผิดในเรื่องนี้เออ
อืม
เอางี้นะคุณเอเวลาถ้าผู้ชายช่วยตัวเองอะ
อืม
แล้วพ่อแม่เปิดประตูเข้ามาเจออะ
อืม
อืม
มันจำจนวันตายเลยนะ
ใช่ๆๆอืม
ใช่มันกลายเป็นเออมันสะดุ้งสะเทือนแล้วก็จะโหมันตอนนี้มันระแวงหมดแล้ว
ใช่
พ่อแม่แก่
ใช่
ๆ เรายังออกมาอยู่ข้างนอก นี่อยู่กับคุณเอตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ดังนั้นอย่าพังประตูเข้าไปนะครับ
อืม
ใช่แล้ว
คุยกับเขาดีๆนะ
<chuckles>
แล้วโลกช่วงนี้มันเครียดคุณเอการ
เออ ใช
ใช่
ที่เขาจะได้สักห้าทีสิบนาที
่ๆ
เอาแฮปปี้นะ
ๆมันคือการระบายอะ
เออ
คุณเอน่าจะมีทางออกที่ดี
ครับครับครับ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยคุณเอแต่คือต้อง
ครับครับ
แม่
คุยกัน
ต้องคุยกัน
ไม่น่าเชื่อว่าช่วยกันใหญ่เลย <laughs> ไม่อยากให้เครียดอะคุณเอ
ครับครับครับ ช่วย
เพราะตอนนี้ดูแลลูกดีกว่าเนาะ
ใช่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 
เก้าเดือนเองเนาะ
เออ
ใช่เก้าเดือนเอง
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ